ส่ลนบรุนส่ดีๆน้อกี้ก็บอกดีสวัสดีค่ะมิกิชานีเดสสวัสดีค่ะมิกิชานียเดสมิกิไปไหนคะ่จะไปเที่ยวกันไหนคะ

そこバスじゃなくて。<タッ><に><タッ> เลยเนี่ยเกรงแรงเลยนอนี่กระตุ้นใั่ย ส่งอีออนนะคะวันนี้เป็นวันหยุดของเจเ้าแอบค่ะวันวันของเจเ้าแอบนะนะีอ่อ,อ่ยกันนะวันนี้พี่พาพี่กีไปเที่ยวอีออนค่ะใครสนใจตามมันนะคะตามไปเล่น<ส>กับเจกับพี่กีนะคะเอชิชาร์สเลยนะ じゃあ、注射あっ、あれあ、あれ、あれはどこあれはどこあれあ,あれはどこでしょあれはどこパパ、うん、あそこ、あそこ、ビル、大きなマンション、うんうん、大きなマンション นี่สร้นดเนาะในรถ37องศานะในดูดมานากาศดชัสร้างือน่ดะคุมานโนโตอานนัดเต็กันนี่ตอนนี้กี่องศาลูกพอเรายในรถ37ิองศาอ่ะโอ้สร้างจโยงดวันนี้ญี่ปุ่น34องศานะคะโ ร้อนตับแตกเลยแน่ๆเลยเนี่ยญี่ปุ่นวันนี้ดูข่าวนะจะหาว่าเข้าโรงพยาบาลเยอะเลยนะคนสูงอายุเพราะว่าคนสูงอายุญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิดแอร์กันนะคะเขาจะไม่ใช้แอร์ที่นี้ร้อนพอร้อนแล้วก็จะเป็นลมหามลงเข้าโรงพยาบาลเยอะคม่เตะป๊อปปี้จะมาสก์สติ๊กเย้่ยยไม่เตะทีจับไม่ที่แล้วลูก 先生帰ろうじゃないの？でも車で帰る。じゃあ、うん、じゃあ帰るときもしもしちょ、ね、うだいね。パパは電話かかったねミキ。 そうなのそうなのパパ,パパは仕事休みパパお母さん送ってくようん、パパは休み仕事そうだよいや、パパ一緒あ,あの、イオン時で帰り時にあの、お家帰ったら一緒に遊ぶ、うんはい、かくれんぼかくれんぼする <laughs> ก๊าซเรวเต็มยี่สิบสาเคุณตาถ้ากลับจากเล่นแล้วเขาจะเล่นซ่อหาคุณตาที่บ้านกันนะคะเขาบอกคุณตาบอกช่วงนี้หน้าร้อนคงร้อนแน่เล่นซ่อนหาอาจจะแสบนะ โคตรสิจิวังอ้าวช่วยจัไหนก็ปบบว่ปีนี้น่าจะร้อนมากๆนะฮะปกติเดือนเดือนมิถุนายนยยังไม่ร้อนขนาดนี้นะอ่ะาวันได้อุณหมวันนี้สามส,ามสิบส,สี่องศา,นายยในรถสามสิบเจ็ดองศานะถ้รถจอดกลางไอแดดนานนะฮะ <s uss> ถ้าไม่อยู่ห้องแอร์คงจะเป็นลมวันเอาเยอะเลย ตรงนี้คุณยายก็จะหยุดเดินนะฮะางวันบางวันแต่ตอนสายก็เดินไม่ได้ะคะ่ะร้อนมันรมไม่แน่เลยคะเมะื่อวานก็กะจะเดินนะคะสงโะแสบขึ้นรถแล้วอะพอเดินไปหน่อยนะโอ้โหคุณยายร้อนมากเลยกลับบ้านกา็เป็นล,ล,ลกบลมกลางทางนะ,ะไม่ไห มงไม่หลูกโอ้อ <laughs> ยู่องเเทพแนหน่อ <laughs> ยหมอเทพแกนหน่าหมอเทพร้อไปต่สไปเดอร์ชิม่อง Ume Ome bo si de ma ia, ome de ね